สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ในความคิดส่วนตัวผมจะมาวิเคราะห์ ว่า ทักษิณ ทำลายระบบ ยุติธรรมไทยหรือไม่นะครับ ผมขอเกริ่นกล่าวย้อนหลังเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับ แต่ว่าผมจะอ้างอิงของอาจารย์ธนพรก็แล้วกันนะครับ ที่ได้กล่าวไว้ว่า ตอนนี้ พรรคเพื่อไทยหรือ อดีตนายกทักษิณเป็นคนมีเส้นนะครับผมจะพูดแค่นี้ไว้ก่อนนะครับและผมจะพูดย้อนหลัง มา หลายๆปีที่แล้วหรือว่าตั้งแต่เกือบสิบห้าปีที่แล้วนะครับ และอันนี้เป็นการพูดและวิเคราะห์ของผมชาวบ้านธรรมดานะครับ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ มีการประท้วงรัฐบาลของอดีตนายกทักษิณนะครับ ก็มีถ้าจำไม่ผิดก็คือท่านโกวิทวัฒนะเคยพูดไว้ว่าเขาเป็นม็อบมีเส้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะขอเกริ่นยาวไปอีกนิดนึงว่า ระบบ ขบวนการยุติธรรมไทยมันมีปัญหาตั้งแต่นานมาแล้ว เมื่อก่อนระบบยุติธรรมไทย มัน ไม่มีมาตรฐานหรือสองมาตรฐานที่พูดกันออกมานะครับ ที่เกี่ยวกับองค์กรอิสระต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่จะอ้างอิงได้ก็คือ คนเสื้อแดงนะครับ คนเสื้อแดงหรือไม่ใช่เสื้อแดง ที่โดนถูกกระทำ หลายๆอย่างที่เห็นชัดๆคือก็ มีการปราบปรามประมาณ คิดไปประมาณเก้าสิบเก้าศพณเวลานั้นบาดเจ็บน่าจะ สองพัน กว่า แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับที่ เกี่ยวข้องกับ อดีตนายกทักษิณ ไม่ว่าจะคนใกล้ชิดคนบริวารแม้กระทั่งข้าราชการต่างๆ ติดคุกอีกเยอะมากนะครับ ยังไม่ออกอยู่ก็มีนะครับอ่านี้พูดรวมถึงท่านนายกอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็คนเสื้อแดงโดนกระทบทางตรงแน่นอนคือบาดเจ็บเก้าสิบเก้าศพแล้วก็ สองพัน อ่าตาย เก้าสิบเก้า ศพ แล้วก็บาดเจ็บ สองพัน กว่านะครับ แต่ผลกระทบทางอ้อม นะครับ ก็คืออ่า อ่าทางตรงเลยล่ะ คือเข้าไปติดคุกเป็นจำนวนมากนะครับ ในเหตุการณ์ต่างๆที่ เกิดมามันก็มีหลายครั้งนะครับ แต่ผมเหมารวมเป็น เลยว่าผลกระทบที่ติดคุกนั้นน่าจะจำนวนน่าจะจำนวนหลายร้อยนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับ และผลกระทบทางอ้อม นะครับ เอาเป็นว่าผลกระทบทางอ้อมนี่คือว่า มันมีหลายอย่างนะครับ บางคนอาจจะถูกแบล็คลิสต์ของทางการด้านความมั่นคงนั่นเองนะครับ ก็มีบ้านแตกสาแหลกขาดแล้วก็ การติดคุก แต่ตอนนี้ก็น่าจะออกมาเกือบหมดแล้วแหละนะครับ แต่ปัญหามันเป็นวงกว้างจริงๆในสมัยนั้นนะครับ คือว่า อดีตนายกทักษิณ ก็ เขาเป็นนักการเมืองเขาไม่สามารถที่จะ มาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ คนที่สนับสนุนคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนเสื้อแดงหรือคนที่เป็นสมาชิก พรรคไทยรักไทยนะครับ มันก็ เอาอันนี้มาอ้างอิงนะครับ ว่าตอนนี้ ท่านอาจจะทำให้เห็นว่า อันนี้ยังไม่มีนักวิชาการหรือนักรัฐศาสตร์พูดกันนะครับ ท่านทำให้เห็นว่า คนมีเส้นเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็ ก็ท่านโดนมาแบบไหนท่านโดนถูกกระทำมาแบบไหนท่านก็ย้อนกลับมากระทำเองให้ทุกท่าน เห็นนั่นเองนะครับ แม้กระทั่งไม่ว่าพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลก็กำลังจะโดนถูกกระทำอยู่ณปัจจุบันนะครับอาจจะมีการยุบพรรคก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เอาเป็นว่า เรื่อง การทำลายกระบวนยุติธรรมนี้อาจารย์ธนพร ได้พูดไว้แล้วว่า ท่านมีเส้นนะครับแล้วก็มีเส้นแล้ว ก็ยัง ยังโดน ให้อยู่ในควบคุมนะครับก็คือ ยังมีคดี อายัดตัวมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาอยู่นั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ก็ ผมมองว่าเขาอาจฝ่ายที่มีอำนาจที่ทุกวันนี้นักวิชาการหรือนักรัฐศาสตร์ก็พูดกันว่าเป็นฝ่าย อนุรักษ์นิยมนั่นเองนะครับ และก็อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นเสรีนิยมก็น่าจะมีแต่พรรคก้าวไกลนั่นเองนะครับปัจจัยต่างๆที่คุมสองพรรคนี้กับเจ้าของพรรค อีกอีกพรรคหนึ่งพรรคก้าวไกลนี้ทั้งพรรคแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเอาเจ้าของพรรค นะครับ คล้ายๆว่าเป็นตัวประกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ ส่วนตัวของผมผมคิดว่า ท่านอดีตนายกหรือนทนช ทักษิณเนี่ย ที่ได้ลี้ภัยและกลับมาในอยู่ประเทศไทยนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับมีนายกคนไหน ที่ลี้ภัยแล้วได้กลับเข้ามาในประเทศไม่มีครับ ก็ส่วนมากก็ไปเสียชีวิตที่ต่างประเทศทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมพูดวิเคราะห์จะแหวกแนวออกไปก็ไม่ทราบว่าสาเหตุที่ทุกทุกท่าน ไม่ได้พูดถึงไม่ว่านักวิชาการหรือนักรัฐศาสตร์ต่างๆไม่เคยพูดในจุดนี้นะครับว่า เป็นการย้อนเกตของ อดีตนายกทักษิณนั่นเองเมื่อเขามีเส้นอันนี้อ้างอิงอาจารย์ธนพรพูดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับอ้างอิงอาจารย์ธนพรเคยพูดไว้ว่าตอนนี้เขามีเส้นซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์ธนพรเคยพูดไว้ว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ถึงแปดปีแปดปีแต่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมา เมื่อมีการวินิจฉัยพรรคก้าวไกล ล้มล้างการปกครองท่านก็ออกมา วิจารณ์ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะอยู่แค่สี่ปีนั่นเองอันนี้ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาการพูดจาอาจจะวกไปวนมาแต่ว่าผมก็อยากจะพูดและอยากจะ วิเคราะห์ข้อมูลให้ทุกท่านทุกท่านเห็นกันแล้วกันเอาเป็นว่าทุกทุกคนที่เป็นองค์พยพ เด็กช่วยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยถูกกระทำเกือบทั้งหมดไม่ว่าแกนนำหรือว่าระดับแค่สมาชิกพรรคโดนหมดนะครับช่วงนั้นโดนหมดนะครับอ่าคือโดน ก็ก็เป็นที่รู้กันก็ไม่อยากจะพูดมากว่าโดนอะไรบ้างนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ ถ้าทำลายกระบวนยุติธรรม เมื่อเขา ทำก่อนท่านมาแล้วและตัวท่าน ก็จะทำบ้างมันจะผิด ได้หรือไม่นะครับขอให้ทุกท่านอันนี้เป็นข้อวิเคราะห์และวิจารณ์ของผมครับขอบคุณมากนะครับ